moto G Stylus สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ที่มีการเผยภาพเรนเดอร์แรกออกมา พร้อมกับกล้องหลังที่เป็นกล้องคู่ให้ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ถ้าพูดถึงโทรศัพท์มือถือมีปากกานอกเหนือจาก Galaxy Note และ Galaxy S Ultra แล้วนะครับ ก็จะมี Motorola G Stylus เนี่ยแหละ ที่มีความทรงจำของใครหลายคนว่าแบบเฮ้ยมีปากกาให้ใช้ด้วยนะครับ ล่าสุดก็พูดถึง G Stylus สองพันยี่สิบสาม ออกมาครับ เบาะแสของ Moto G Stylus สองพันยี่สิบสาม ถูกเปิดเผยออกมาโดยแหล่งข่าว at Alex นะครับ ซึ่งเป็นแหล่งข่าวที่มีการปล่อยภาพเรนเดอร์ของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ออกมา โดยตัวเครื่องจากภาพที่หลุดออกมาเนี่ยจะมีสีดำด้านนะครับ ปากกาสอดที่บริเวณมุมด้านล่างของตัวเครื่อง ชุดกล้องหลังจะเป็นกล้องคู่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลในเลนส์หลัก จากข้อมูลในข้างต้นเนี่ยคาดการณ์ว่า Moto G Stylus สองพันยี่สิบสาม นั้นจะมีรหัส codename ว่า Motorola Genova นะครับ โดยรหัส เอ็กซ์ ที สองสามหนึ่งห้า ที่เคยหลุดออกมาในช่วงเดือนตุลาคมที่แล้วนะครับ ในปีที่แล้ว โดยอาจจะมาพร้อมกับรุ่น แรม หก กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ในสีดำนะครับ แล้วก็ในส่วนของสีเทานะครับ Crystal Gray ด้วย ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแหละ ถ้าพูดถึงในเรื่องของสเปคเนี่ย ถือว่า Motorola ที่มีปากการุ่นนี้เนี่ยราคาน่าจะย่อมเยากว่า Galaxy Note แล้วเนาะ หรือ Galaxy S Ultra นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีความน่าสนใจสำหรับใครที่อยากลองใช้ปากกาในการทำงานนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือด้วย เพราะเนื่องจากในเรื่องของราคาเนี่ยที่ไม่ไม่แรงเท่านะครับ แต่ตัวนี้ก็ได้ประสบการณ์ที่มีปากกาที่ใช้ในการทำงานนะครับ ตัดขอบรูปภาพตกแต่งนะครับ ก็ใช้ปากกาจิ้มได้อย่างง่ายๆด้วยนะครับ แต่เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยจะค่อนข้างดีไหมหรือว่าถนัดไหมอันนี้ก็ต้องรอเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้ามือถือรุ่นนี้มีการเปิดตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตกัน มีใครกำลังรอมือถือรุ่นนี้บ้างหรือเปล่านะ เม้นบอกใต้คลิปนี้ได้นะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย